สวัสดีครับวันนี้อยู่ช่องสายหาสาระนะครับวันนี้ก็อยู่กับแอป Q+Win นะครับก็เป็นแอปสะสมคะแนนนะครับโดยการทำแบบสอบถามนะอ่ะตัวนี้เนี่ยก็จะเป็นแลกอ่าโค้ด อ่ากำนัลนะครับในส่วนของ Tesco- Lotus นะครับเราก็สามารถเอาไปใช้จ่ายได้ ในส่วนของแบบสอบถามเนี่ยมันจะมาแบบสั้นๆนะครับซึ่งมีจำกัดนะครับสามร้อยคนนะครับที่จะทำได้นะครับก็ประมาณนี้ อ่ะก็จะมีประมาณนี้นะครับ อ่ะเราก็ได้หนึ่งคะแนนหนึ่งคะแนนเท่ากับหนึ่งบาทนะครับ อ่ะก็ตอบไปก็จะเป็นประมาณนี้ อ่ะอันนี้เนี่ยเราก็จะได้มาละในส่วนของการแลกนะครับผมแนะนำให้แลกทีละใบนะครับเพราะว่าเราแลกกดทีเดียวเนี่ยสมมุติเรามีคะแนน อ่าตอนนี้เนี่ยผมมันสามารถแลกได้สองใบนะครับเพราะว่าห้าสิบคะแนนเท่ากับหนึ่งใบนะครับ หนึ่งใบเท่ากับห้าสิบบาทนะครับที่สามารถใช้ได้นะ ก็จะเป็นประมาณนี้ ส่วนตัวนะครับให้แลกทีละใบนะเพราะผมเคยแลกไป สี่ใบนะครับแต่ว่ามันใช้ไม่ได้นะก็เลยยังงงๆเหมือนกันนะครับ มันเหมือนมันมันไม่มีของมาให้นะครับแต่ว่าถ้าแลกทีละใบเนี่ยจะโอเคกว่านะก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ อ่ะ ตัวนี้เนี่ยเวลาไปใช้ในส่วนของ อ่า Lotus นะครับ อ่ะเราก็เอาโค้ดเนี่ยไปให้พนักงานสแกนนะครับอันนี้เนี่ย มันสามารถใช้ได้หลายโค้ดนะไม่ใช่ว่าใช้ได้โค้ดเดียวนะครับก็คือให้เขาสแกนทีละโค้ดให้นะครับก็คือเท่ากับห้าสิบบาทนะครับก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ อ่ะโอเคในส่วนวันนี้เนี่ยผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ